เอาละสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับผมพบกับผม AHHA GAMER เช่นเคยวันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า BLACH Mobile 3D อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อีเวนต์ลอตเตอรี่มาเร็วกว่าที่คิดนะครับผม
AHHA GAMER
วันนี้วันที่ผมอัดก็เป็นวันที่สองนะครับผมน่าจะได้ลงคลิปประมาณวันที่สามนั่นนะครับโอเควันนี้ก็ตอนนี้ที่ผมอัดก็ตอนเที่ยงคืนวันที่สามพอดีนะครับผมก็เดี๋ยวตัวละครใหม่นะครับผมที่เข้ามาก็คือฮาริเบลนะครับผมฮาริเบลตัวนี้ก็เอ่อสำหรับคนไหนที่เล่นสายอารันคาก็แนะนำว่าควรที่จะสุ่มนะครับผมแต่สำหรับผมเล่นสายอิจิโกะผมอาจจะต้องขอข้ามก่อนนะครับผมอ่าในส่วนที่เราจะได้ฮาริเบลนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมสุ่มสามสิบครั้งหกสิบครั้งเก้าสิบครั้งหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบครั้งนะครับผมถ้าเราไม่เกลือเราก็จะสุ่มประมาณหนึ่งร้อยหกสิบครั้งนะครับผมแล้วก็อ่าแล้วคราวนี้ถ้าเพื่อนๆจะแลกคราวนี้ที่จะเป็นแลกนะครับผมก็จะเป็นแลกในส่วนของนอยโทล่าและโทชิโร่ร่างบังไคนะครับผมคนไหนที่เพิ่งมาเริ่มเล่นก็ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับผมสำหรับคนที่เล่นสายอารันคานะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดู status ของน้องเขาก่อนนะครับผมว่า status ของน้องฮาริเบลนี้เท่าไหร่กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวด้วยเลยแล้วกันโอเคฮาริเบลอยู่ดีนะครับฮาริเบลเป็นสาย strength นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดนะครับผมเลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะครับผม Attack อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผมส่วนเกราะ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับผมส่วน Def เป็น สองร้อยยี่สิบสอง และทำลายเกราะ หนึ่งร้อย นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูเลยแล้วกันว่าฮาริเบลนี้มันเป็นยังไงนะครับผมในโหมดทดสอบอ่ะ skill น้องก็จะเริ่ม turn นะครับผมก็จะมีโล่ให้เลยนะครับผมอืมเพิ่มทั้งโล่เพิ่มทั้งเลือดนะครับผม หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วน skill ที่หนึ่งจะเป็นการพุ่งไปนะครับผมแล้วก็ฟันดาบหนึ่งครั้งแล้วก็จะแทงทำให้ศัตรูลอยขึ้นฟ้านะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบอ่าลอยขึ้นแต่ว่าไม่มีสถานะนะครับผมอ่าโอเคต่อไป skill ที่สองนะครับผม skill ที่สองจะเป็นการ dab นะครับผมเหมือน dab สามครั้งตีทั้งหมดเจ็ดครั้งติดต่อกันนะครับผมเดี๋ยวเราผมจะให้ดูอีกรอบอ่าตีเจ็ดครั้งนะครับผมแล้วก็ติดสถานะห้ามเคลื่อนไหวนะครับผมก็เหมือนแบบโซ่ตรวนที่ล็อกขานะครับผมห้ามเคลื่อนไหวเหมือนแบบจะจะไม่สามารถกด skill นี้ได้เมื่อโดน skill สองของฮาริเบลนะครับผมส่วน Ultimate Skill เราจะไปกดดูเลยครับ จะเป็นการคอมโบสี่ครั้งแล้วก็ลอยขึ้นฟ้านะครับผม แล้วก็เพิ่มคีให้ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า น้องก็เอ่ออาจจะยังไม่ค่อยโหดมากนะสำหรับผม เดี๋ยวผมเอ่อเป็นช่วยลบดูนะครับ การช่วยลบก็จะเพิ่ม damage คีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูบังไคของน้องกันนะครับผม บังไคของน้องก็จะกดปล่อยบา
冷めぬうちに
อื้อหือ ชุดเกราะค่อนข้างเท่ โอเค เราจะดู skill หนึ่ง skill หนึ่งจะเป็นการเหมือนปล่อยเออสายลมลงไปนะครับผม อ่า แล้วก็ skill สองนะครับ skill สองจะเป็นการใช้พายุฟาดตรงที่หัวนะครับผม และสุดท้ายจะเป็น damage skill ก็ปล่อยพลังไปนะครับผม ผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นสายแท้งที่ยังไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าคนไหนที่เริ่มเล่นและเล่นสายอารันคาผมก็แนะนำว่าควรจะเปิดนะครับผม แล้วก็เอาตัวนอยโทล่า แล้วก็โทชิโร่มายืนข้างก็ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการ โอเคนะครับผม น้องก็จะประมาณนี้สำหรับฮาริเบล อ่า และอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆ คือเราที่วันนี้ที่ผมเข้าเกมมาแล้วผมรู้สึกว่า เอ้ย ที่ผมต้องพาทำอีเวนต์นี้ก็คืออะไรรู้ไหมครับ อีเวนต์ลอตเตอรี่มาอีกแล้วนะครับผม ส่วนคนไหนที่เริ่มเล่นก็คือแบบจังหวะนี้ดีมากเลยครับผม ซึ่งผมก็เอ่อ วี ไอ พี อยู่ที่ขั้นสองนะครับผม ผมแนะนำเลยสำหรับคนที่เติมก็คือจะทำให้คุณนะยิ่งมีเพชรขึ้นไปอีกนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม สำหรับการสุ่มลอตเตอรี่ครั้งแรกของเรานะครับผม ใช้ แปดสิบแปด เพชร เดี๋ยวเราจะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมมีเพชรเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ อ่า แป๊บนึงนะครับ ผมมีเพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูทั้ง สี่ ห้า ครั้งเนี่ย เดี๋ยวผมจะสุ่มว่าได้เท่าไหร่รอบที่แรกใช้ แปดสิบแปด เพชรนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลย อืม โอ้โห รอบแรกนะครับผม เราลงทุนไป แปดสิบแปด เราได้คืนมา สองร้อย แสดงว่าเราได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเพชรนะครับ ต่อไปนะครับผม เราใช้ สองร้อยแปดสิบแปด นะครับผม ได้เยอะที่สุดคือ แปดร้อยแปดสิบแปด นะครับผม โอเค ลุยกันเลย let's go ขอสัก แปดร้อย อื้อหือ เฮ้ย รอบนี้ถือว่าคุ้มนะครับผม เราเสียไป สองร้อย แต่เราได้มาถึง เอ่อ ห้าร้อย กว่าเลยนะครับผม อืม โอเคนะครับผม ต่อไปนะ แปดร้อยแปดสิบแปด โอกาสสูงสุดคือ พันหกร้อย รอบนี้ผมไม่ขอเยอะ ผมขอแค่ พันสองร้อย จัดไป เพิ่มอีก สี่ร้อย เพชรก็พอ พันสองร้อย อุ้ย พันสามร้อย ได้อยู่นะครับ ผมได้มาเพิ่มอีกประมาณ ห้าร้อย เพชรนะครับผม และคราวนี้ใกล้หมดหรือยัง ผมว่าใกล้จะหมดแล้วอีกประมาณครั้งสองครั้งนี่แหละ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของผมแล้ว แล้วก็รอบนี้ เอ่อ การันตี เอ้ย ไม่ใช่ดิ หนึ่งพันแปดร้อย เราจะได้ไหม ลุยเลย ขอ สามพัน สามพัน สามพันสอง ไหม ก็ได้อยู่ครับผม หมดหรือยัง ผมว่าหมดแล้วหรือเปล่า อ่า ผมหมดแล้ว ต้องเลเวลสี่นะครับผม โอเค อ่า เพื่อนๆได้กี่เพชรกันครับผม ตอนนี้ผมเพชรของผมขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงครับ ขึ้นมาเป็นที่ อ่า สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ผมได้เพชรมาทั้งหมด สองพันสามร้อยสี่สิบสอง เพชรนะครับผม เพื่อนๆได้กี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ไม่ได้มีอะไรเลยเยอะเลยสำหรับคนไหนที่ต้องการ แล้วก็คนไหนที่อยากรู้วิธีที่จะเอ่อสุ่มตัวละคร เอส เอส อาร์ เนาะ สองตัว ในการที่จะทำนะครับผมก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนๆของผมได้นะครับผม วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ